สวัสดีค่ะ อ้อม TST Services นะคะ สวัสดีจากซาเรนเดประเทศแอลเบเนียค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่อ้อมเดินทางท่องเที่ยวยุโรปนะคะ แต่อ้อมก็ไม่ลืมที่จะตอบคำถามทุกๆท่านนะคะ หลายๆท่านนะคะ สอบถามอ้อมมาทางหลังบ้าน มีหลายๆคำถามที่น่าสนใจค่ะ วันนี้อ้อมหยิบยกหนึ่งคำถามนะคะ ที่น่าสนใจอีกคำถามหนึ่งคำถามนั้นก็คือ ถ้าเราต้องการที่จะจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติในไทย เราจะต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมตัวนานแค่ไหน เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆค่ะ และถ้าใครนะคะที่เป็นผู้ติดตามในช่อง TST Services นะคะ แล้วก็เจออ้อมไลฟ์ อ้อมจะพูดทุกครั้งเสมอๆเลยค่ะว่า การที่เราจะจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติในประเทศไทยเนี่ย เราไม่สามารถที่จะทำได้ทันที เหมือนที่คนไทยดำเนินการจดทะเบียนสมรสกับคนไทยด้วยกันเองภายในประเทศ แต่ถ้าถามถึงระยะเวลาในการจดทะเบียนสมรสนะคะ อ้อมจะต้องบอกว่าจะต้องขึ้นอยู่กับสัญชาติของคู่สมรสของเราค่ะ ว่าเป็นคนสัญชาติอะไร ซึ่งเอกสารที่สำคัญที่สุดในการจดทะเบียนสมรสนั่นก็คือใบรับรองโสดค่ะ และแต่ละประเทศนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาในการขอใบรับรองโสดไม่เท่ากันค่ะ บางประเทศใช้ระยะเวลาในการขอใบรับรองโสดเพียง หนึ่งถึงสอง วัน แต่บางประเทศนะคะ จะต้องขอเป็นใบรับรองสถานะก่อน จากนั้นถึงจะมาเปลี่ยนเป็นใบรับรองโสด ที่สถานทูตนั้นๆในประเทศไทยค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการขอใบรับรองโสด ก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการดำเนินการของหน่วยงานต่างๆ จากประเทศต้นทางนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอ้อมแนะนำทุกคนว่าหากต้องการที่จะจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติในประเทศไทยนะคะ อ้อมแนะนำว่าให้วางแผนกับคู่สมรสของเรานะคะ อย่างน้อย สองถึงสาม เดือนก่อนเริ่มดำเนินการ เพราะหลังจากที่เราได้ใบรับรองโสดแล้วนะคะ ก็จะมีขั้นตอนในเรื่องของการแปลเอกสารรับรองนิติกร ถึงจะสามารถนำเอกสารนั้นๆนะคะ ไปใช้ที่อำเภอหรือเขต เพื่อดำเนินการจดทะเบียนสมรสในประเทศไทยนั่นเองค่ะ แต่ระยะเวลาหลังจากที่ได้ใบรับรองโสดแล้วนั้นไม่นานค่ะ อ้อมยกตัวอย่างลูกค้าของอ้อมเองที่อ้อมเก็บสถิติมานะคะ หลังจากที่ได้ใบรับรองโสดแล้ว อ้อมใช้ระยะเวลาในการแปลและก็รับรองเอกสารเนี่ยไม่เกิน เจ็ดถึงสิบ วัน ลูกค้าก็สามารถดำเนินการจดทะเบียนสมรสได้เลยค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการจดทะเบียนสมรสนะคะ อ้อมก็ใช้ระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง วันค่ะ ทั้งคู่สมรสนะคะ ก็จะได้ใบทะเบียนสมรสภายในวันนั้นเลยค่ะ ใครกำลังวางแผนที่จะจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติในไทยนะคะ และกำลังหาตัวช่วยอยู่ ปรึกษา TST Services ได้เลยนะคะ ออมและทีมยินดีดูแลทุกท่านค่ะ